จะมาทดสอบนะครับ ทักษะต่อสู้ ลาวาปะทุที่ได้จากเบอร์นาร์ดนะฮะ เราจะได้ก็ต่อเมื่อ เราไปคฤหาสน์เพลิงแล้วนะครับ ทักษะต่อสู้ของอัศวินผู้รับใช้คฤหาสน์ภูผาเพลิงนะ แทงอาวุธลงไปที่พื้นนะและให้เกิดลาวาปะทุขึ้นมานะฮะ พุ่งขึ้นมาเมื่อตอนถอนอาวุธนั่นเอง เฮ้อ ตึม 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 ว่าไงน้องตึม ทำอะไรจ๊ะ ตึม พี่เฮือกเขียวหมดแล้ว โอ้โหยาน้องก็หมดเลยจ้ะ โอ้โห จะเข้ามาทำอะไร เรียบร้อยนะฮะเพราะเราแค่เทสเถ้าสงครามเราไม่ได้เทสความเก่งกาจนะครับ เชิญชมกับภาพสวยๆผู้มุมมองที่โง่เขลา <laughs> เจ้าถูกเพลิงความทะเยอทะยานเผาไหม้ <laughs> เจ้าเองก็ทวินหาวงแหวนเลยจ้ะ ไม่ ก็ทวินหานะถ้าแพททองมันแพง <laughs> ทำเป็นกลุ้มใจเจ้ามีทองหรือเปล่า โอ้โห โดดอย่างนี้ไปเล่นบาสเถอะครับ โอเค ในเมื่อเจ้ากระโดดเอาฝุ่นข้าขนาดนี้วันนี้ข้าเพิ่งเทปูนมางั้นข้าจะจัดการเจ้าละโอ้ยหนีเร็ว
กลัวแล้วโลเจียไปไหนอะ โลเจียสู้มัน เดี๋ยวข้าช่วยเจ้านะด้วยการให้น้องหมา ไปสู้เขา น้องหมา3ตัวนะฮะ แล้วก็เราก็จะไปช่วยเขานะครับโดยการ ปะทุเพลิงนะฮะตึมตึม โอ้โหไม่โดน โอ้โห โอ้โห ปะทุเพลิงตึมตึม ปะทุเพลิงตึมตึมไม่โดนง่ายๆนะฮะ โอ้โหน่ากลัว นี่แน่เอ้ย อ้าวสะดุ้งซะแล้วขอทั้งเงิบทั้งเถอะตึง โกรธไหมโกรธไหมโกรธไหม อย่าฆ่าน้องโลเจีย ตึมปะทุเพลิงตึม อ้าวตายซะแล้ว โลเจียสิ้นชีพ โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่ง โอ้ยอย่าพึ่ง นี่แน่ปะทุเพลิงโอ้ยเจ้าจะถูกไฟของข้ามอดไหม้ <laughs> เรียบร้อยนะฮะได้ถุงยางเอ้ยถุงเครื่องราง <laughs> โอ้ตรงนี้เราก็เจอนะฮะ เราจะมาเก็บเรดูเวีย ใช่ไหม โนเลโอมาแล้วตายแล้วยูล่าก็วิ่งมาจากฝั่งนู้นแล้วเราจะหนียังไงล่ะทีนี้ ฮะ ตัม ตัม จนตายแล้วนาราอุส ฮิวล่าจะมา ว้ายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ยูล่าไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยฮะ งัดตายไปเลย ตายแล้วเนี่ย <laughs> วิ่งมาใหม่ เอาวิ่งกลับเลย ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวไปไหน โอ้ พวกเขากำลังสู้กันอยู่เราจะต้องไปช่วยนะครับโอ้โหดูดิฮะ จงโค่น <laughs> ลุมมันอีกแล้ว เราก็จะเปิดไฟโชว์กันนะฮะเพราะตัวเราแดงสวยงาม โอ้โห ไม่โดน เออ เออ เอออย่างลุ่ม <laughs> ไข่อะ มือสังหาร กาผาอีกา โอ้โหมันมีกรงเล็บด้วยอ่ะวูล์ฟเวอรีนโคตรเท่เลย สู้เขานะยูละ โอ้ยมันมีเลือดเยอะด้วย พวกเราชาวเผ่าสีแดง เราจะต้อง สู้มัน แช่ <laughs> นี่คือการทดสอบ อีกอันหนึ่งนะฮะ แช่ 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 แม่เจ้า อย่านะ ข้ากลัวแช่เฮ้ย แม่งใช้ท่านี้นี่เองแช่ <laughs> ใช้ไม่ได้หรอกเผาแม่งเลย <laughs> เอาละมันใกล้ตายแล้วนะครับเราก็จะโชว์เป้าหมายของอ้าวตายซะแล้วโบ โบโบทำไมตายซะงั้นล่ะ พี่เขาตายอ่ะ วายแย่เลยเทสกับตัวใหญ่ๆอีกตัวหนึ่งนะครับ <laughs> เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยไม่ทันเลย แย่เลยนะฮะ ตัวนี้ มันเล่นเราทีหนึ่งเกือบตาย โอ้โอ้ เกือบตายเลยนะเมื่อกี้โคตรแรง ตุ้ม น้องหมา ตุ้มตุ้ม ตายตายท่านี้นี่แรงมากเลยนะ น้องเป็น ทัมเมเยอร์โอ้โหโอ้โหตายตายตาย ขออีกสักทีเอ้ยโอ้ยตายตายตาย โอ้โห น้องหมากัดเขา ดีมาก เราไปเฮ้ยโอ้โหตาย น้องหมาสู้เขากัดเขาอีกทีนึง ตึมตึมโหท่าทางจะสู้ไม่ได้นะตัวนี้ ไม่ไหวเลย ตึมโอ้โหตายแล้ว หมาเราโอ้โหมันระเบิดหมาตาย ยืดตัวโอ้โห โคตรแรง หมาตายหมดเลย ท่าทางจะแย่แล้วโอ้โหโอ้โห ยืดตัวได้ด้วยไม่ธรรมดา <laughs> ตายโชว์ โอ้ my god